เฮ้ยร้านนี้มีคนใช้ sniper
เฮ้ยเนี่ยแหละของจริง
อัพเต็มด้วย
เราเจอคนแล้ว นายไม่ต้องห่วงว่านายจะได้แต่ยิงบอทแล้วตอนนี้น่ะเราอาจจะโดนคนไล่ยิงแทน
ล่าไม่ได้ยิงก็ได้นะ
ตายก่อน
เฮ้ยมันไม่มีใครโดดมา
ถ้าตายก่อน
ไม่แน่ไม่แน่
มันไม่มีใครโดดตามมาหรอก เนี่ยมาฮีทก็ได้เนี่ยเมา
ถ้าเกิดมันมีอ่ะ
ฮอฮีทเนี่ยเมาฮอฮีทแล้วไปสกีทาวเนี่ย
นี่แหละทางความผ่านนี่แหละ ตรงนี้
ถ้าลงฮอก็น่าจะ ได้เจอคนนะ
ขึ้นฮอไงขึ้นฮอแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปฮีทแล้วเราก็ไปสกีทาวเนี่ย
เดี๋ยวนะฮอเนี่ยมันนั่งได้ฝั่งละ ถ้าเกิดไม่ลงคนขับเนี่ยนั่งได้ฝั่งละสองเนาะ
เออ
แล้วถ้าเกิดศัตรูไม่ได้ฝั่งไพ่สองตัว
ก็ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวยๆ ฮาฟู
<laughs> มีคนลงโอเวอร์นะที่หนึ่ง อ่ะ
หาปืนก่อนไหม แล้วก็บอกอะป้องกันตัว
พี่ได้ละ
เอเคเจอกรอบแผ่นหนึ่ง ผีพวกโอตาคุ
สกินของชายชาตรีเว้ย
ไป เดี๋ยวพี่จังหวะนี้แหละพี่อะไรอะไรอะไอ อาพีจีล็อกเป้าเนี่ย
ตีดตีดต่ำ
จังหวะนี้แหละ สวยเลยปืนก็ไม่มีเนี่ย
คงไม่มีใครมามั้งไกลจากลายเครื่องบิน
แต่
แน่
ทางโอเวอร์ไม่แน่นะ
นอน เช็คไหน เช็ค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 
The revived flight will arrive in 1 minute.
พี่ใครครับ
ไม่มีใคร
โอเค
เอ๊ะมีบัตร
มีละ ขี้มู
เขาตาบอดของแน่นมากเลยไม่บอดเดี๋ยวก็จะบอดแหละ
นี่เพื่อน อยู่แล้ว เฮ้ยได้แล้วไบสัน ด้านบนมี XPR ตัวไหน
Sniper rifle. Here. Level 1.
Engaging the enemies. Enemy down. Chip terminal is almost ready.
ด้านล่างมีบอร์ดสองอันนะ
skin ไอ้ skin ปืนอนิเมะอะไม่อยากให้มันมาเป็น SMG แบบนี้เลยวะยิงทีละสามนัดเลยอะเล่นไม่มันเลย
ฮะ
skin ไอ้นี่ไง
อะไร
skin อนิเมะไอ้ที่มันให้ทำกิจกรรมเอาอะ
อ๋อ SMG อ่ะ
มัน SMG ยิงไม่มันเลย มีคนขับรถมามีคนขับรถมา
โอ้โหเน็ตโคตรหมา แป๊บนึง
Enemy down. ตรงไหนครับตรงไหน
เดี๋ยวพาไปพี่
โอ้ยเป็นหินยักษ์
แถวหน้าพี่เนี่ย
น่าพี่ นั่นไหนพี่
มันไปไอ้นี่แล้วอะไปเอาโพสอะ
มาไป
เห็นวิ่งไปทางเอาโพสไม่รู้ลงหรือเปล่านะ
ก็ปล่อยถ้าตามไม่ทันก็ปล่อย
ผมเพิ่งปิดขึ้นมาได้ลงไปแล้วเหรอ
เอ้าเดี๋ยวนะ อืมไว้
The airdrop is coming.
ทำไมรู้สึกเหมือนว่าพวกเราจะทำการ วิ่งเข้าวงยังไงไม่รู้อะ <laughs> รู้สึกแปลกๆอะ
The revived flight will arrive in 1 second.
แล้วก็เฮ้ยมีคนหรือบอทไม่รู้
ตรงไหนครับ
หน้าผม
Watch out.
หน้าเบอร์หนึ่ง
K9 unit incoming.
ยิงดูอะเพื่อนเอ้ยคนแหละมันปา skill นี่
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
บ้านไหน
ออกไปแล้วออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว
อ๋อออกแล้วออกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย snipe snipe
นั่นไง บอกไม่ทัน ไม่ใช่ snipe ไม่ใช่ snipe พี่ไม่ใช่ snipe
เอาเลย
ไม่ใช่ snipe มันไอ้ skill หมามันแหละ
snipe ระเบิด
โอ้
skill หมา skill หมามันแรง
ผมนี่สะดุ้งเลยครับ
ลืมบอก <laughs> ลืมบอกว่าอยู่ด้านหลัง อย่าดูถูกนะ skill snipe แรงชิบหายเอ้ย skill หมาแรงชิบหายเลยนะ
แล้วทำไม มันมีเท้าอยู่อ่ะ
อ๋ออีกหนึ่งครับ
Reloading. Cover.
ลองเพื่อนใจเย็น
ไม่มีแล้วครับหมดแล้ว
โอเค
เป็นไงตึงไหม ตึงเปรี้ย
จังหวะจังหวะเมื่อกี้ยังสวยอะบอกเลย
เราไปเอาโพสดีกว่าไป
แต่แบบเพื่อแบบวิ่งออกมาจากมีหมาอะไรเงี้ยโคตรสวยอะพี่จังหวะเมื่อกี้
ไป
เราจะไม่เอาฮอไปจริงดิ
ลืมว่ะช่างมันเถอะ เองไปขับมาก็ได้
โอ้โห เหี้ยขี้เกียจเดินนะ
จะไป up skill outpost นะ
พี่หลุย ไปหยิบดิพี่
ฮะ
ขี้เกียจอะขี้เกียจเดินอะ
The airdrop is coming.
ช่างเถอะมันมีคนมาเก็บ airdrop แล้วล่ะ
คนไกลสุดไปเอาดิพี่ฮออะ
นั่นไงลำหนึ่งไม่เห็นนะ แล้วมันกำลังไปสกรีนทาวน์หรือเปล่า
เฮ้ย
อุ้ย
มันไปแล้วเนี่ย มันไปโอเวอร์
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยอ้าวไม่ใช่
หน้าพี่สองตัว
เห็นต่อไป โอเคเอาป่ะ มาจุดได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วรถบรรทุกพี่
Enemy vehicle.
ไม่ vehicle is nearly
The revived flight will arrive.
เช็คก่อนเหลือกี่อัน
ใครได้สักตัวไหมครับ
ไม่ได้ครับตัวครับแต่รถมันเกิดระเบิดแล้วนะ ระเบิดปะ
พี่ระเบิดแล้วแต่มันอยู่ในบ้าน
ได้ รอ
ตัวสโมกปะวะ
ยังไงมันก็ต้องเข้าก่อนเราอะ ไม่น่าพี่น่าจะระเบิดสโมก น่าจะเป็นสโมกระเบิดแล้ว
เราไป up skill อย่างนั้นมันมาตัวเดียวเว้ย ตอนแรกเห็นแม่งวิ่งออกมาสองตัวเฮ้ยเสือกเป็นตัวเดียวเฉย
ก่อนไปก่อน
Skill chip ready for upgrade.
อ่ะขี้โม้เลย
อุ้ยมันวิ่งไป
แล้วไงอ่ะ
นู่นเลยมันวิ่งไปลึกมากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยพอดีเราสามคนเลย เข้าวงก่อนไหม
มันวิ่งออกมันวิ่งนู่นวิ่งออกไปลึกมากเลย มันคิดว่าเราดักมันแล้วมั้งมันเลยนี่
ปล่อย จะเหลือแล้วเป็นใครไม่ดักมั้งอ่ะ
แล้วดู airdrop ดิทำไมมันหมางั้นนะ
เดียวอ่ะ อะไรวะไอ้หนึ่งไอ้หลอกเพิ่งลงโดนรู้ไปแล้วอะไรครับเนี่ย เฮ้ยฮอหายตรงนี้นะ
ไม่ใช่มันไปแล้วเหรอ
ก็บอกแค่ว่าก็แค่บอกว่าฮอมันหาย
Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered.
ชวบ
Half of the teams are
จังหวะนี้แหละพี่กำลังลงน้ำอ่ะ
ตอนนี้เราเจอตึงนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเสียงตีน ไอ้นี่ปะเนี่ย
ใช่เหรอ มันเป็นตัวผู้ชายอ่ะมันเป็นเหมือนตัวโกดอ่ะคล้ายๆแหละ
น่าจะ ไม่ใช่ Reload อ่ะงั้นไม่ใช่ละของผมแม่งเป็นตัวอ้วน เพื่อยิงตัวไหนไปครับ
ไม่ แน่ใจครับ
The revived flight will arrive in 1 minute.
ฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า
อื
ก็ ใครโกดอ่ะ
ม
เมื่อกี้ก็มีคนหนึ่งวิ่งตามเรามานะแต่ในเมืองแล้วก็ลงน้ำไปละ แต่ผมยิงไปละ
เอาเหรอ โอเคสวยเพื่อนเดี๋ยวกุ๊บกันให้
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยเลยไม่ต้องกลัวพี่ว่าพี่จะตายอ่ะเพราะพี่ต้องตายด้วยมือของผมเท่านั้นเว้ย
ไม่มีทางเลยน้อง
ไม่ต้องกลัวเฮ้ยต้องมีสักทางแหละใครดูดิ ไม่ได้ได้ไงต้องได้ด้วยมนต์นะพี่
Airdrop has been delivered.
อือหือ airdrop หมาจัดเลย แล้ววงก็หมาเหมือนกัน
The safe zone is collapsing.
โอ้ทำไมเราได้แต่วิ่งเข้าวงวะ
ทิ้งเครื่องบินไปแล้ว
เออ
ทิ้งฮอไปเราไม่เอาฮอมา
ก็บินก็มี ใช่
ไม่ลงมายิงคนไงตอนแรก
พอเราก็มีแต่เราไม่ใช้กันอะ
ลงมายิงคนไง
ลืมขี้เกียจนี่หว่าโอ้พี่แย่ว่ะ
จริงๆแถวนั้นนะมันก็มีรถอยู่นะแต่เองไม่ไปหาขับไปไง อย่ามาโทษพี่เลยเว้ย
ไม่รู้ พี่มาแล้วไม่รู้ไป unfollow นี่ดีกว่าในนีโมช่องอะไร LOUIS AI อ่ะ
นีโมเออพี่ไม่ได้ stream ในนีโมเลย
เออ เตรียมอะไรแทนนะ
หืม
ไม่ได้ซื้อไม่ใช่ไม่ได้ stream ในนีโมเลยนี่หว่าไม่เห็น stream เลย
เออช่วงนี้ไม่ได้ stream เลย
เออ ติดตามได้นะเพื่อนนะในนีโมชื่ออะไร LOUIS AI อ่ะ
The revived flight will arrive.
ถ้า เพื่อนเล่นนีโม่นะ <laughs>
เผื่อ เล่นก็อย่าลืมไปติดตามครับเนี่ยโฆษณาต้องส่งเลย
โอ้โหแล้วดู airdrop ดีทำไมมัน
ชื่อช่องอะไรพี่ลูอิสนะ อะไรหมา
ก็ดูดิ
ดูแล้วไม่น่าจะตายไม่น่าตายคนในรอบนี้น่าจะตายวง
แช่ วิ่งเร็ว <laughs> Run for your life
เดี๋ยวหารถก่อนนิดนึง
เร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้ <laughs> ต้องเร็วเหมือนบิ๊กป้อมผมเร็วแล้วผมช้า
แถวนี้ไม่มีรถเลยเหรอ
เฮ้ยจะถึงแล้วนิดเดีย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 ว ทันสิวะ เร็วกว่านี้ เฮ้ย
แล้วเราก็วิ่งเข้าวงอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
เออดูดี รอดอยู่
แต่เพื่อน
The airdrop is coming.
โอ้ยเก่งจังมีคนเดียวเลย ไม่ต้องมีผมแล้วมั้ง
นี่ไง
เฮ้ยรถมา คัน
เฮ้ยวิ่ง <laughs> มันชนแน่
ทำไมไม่ยิงอ่ะ
มันไล่กัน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 
มันมาชนแน่
อย่าไปยุ่ง
เอ้ย
ก้มต่ำไว้อย่าไปสบตาพี่เขา
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ก้มต่ำไว้อย่าไปสบตาพี่เขา
อย่ายุ่งพี่เขา
เฮ้ยเก่ง
ไปไปไป
เราเก่งกับบอทใช่ไหม
<laughs> เราเก่งแต่กระบอด
ไม่ไม่ไม่เราอย่ายุ่งกับพี่เขา
เอาละ
มันอยากเดินชนแล้วหายอะไรออกนอกวงอีกรอบเหรอ อยากทรมานขนาดนั้นเลย
ไปครับวิ่งครับเราต้องพยายามวิ่งแยกๆกันเดี๋ยววิ่งใกล้กันมากไม่ได้ เดี๋ยวมัน เห็น
ทำไมอยากเอานอกวงขนาดนั้นเชียวอยากโดนชนปิวขนาดนั้นเชียวเหรอ
The revived flight will arrive in
กลมต่ำก็คือไปสบตาพี่เขา
เราวิ่งแยกกันมันจะเข้าใจว่าเราเป็นบอท
แล้วถ้าเกิดมันมีสามคันพอดีอะเพื่อน
ไม่ประเด็นคือมันไม่มีปืน airdrop ไงแล้วมันจะสู้ยากไงเพราะว่าปืนเขาแต่งมาเขาจะยิงดีกว่าเราอะ
ปืนในดอกแล้วไงวะพี่กลัวตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่ได้กลัวแต่บางทีมัน
โถพี่คนเดียวผมอยู่ไหนวะไม่เคยกลัว
เขา คือปืนแม่งยิงดีกว่านะเว้ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่พี่กลัวแล้วไงพี่กลัวพี่
บางทีถ้ามึงสมมติว่าเจอคนแบบฝีมือเท่ากันใช่ไหมแต่ว่าปืนเขาแบบแต่งมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยกลัวพี่กลัวคือกลัวพี่พูดคือว่ากลัวพี่กลัว้
ได
พูดสิ
พี่ไม่กลัวอะไรน้องงั้นนะพี่ใส่เลยแล้วกัน
เออ แน่เพื่อนโดนแล้วกัน
สองตัวครับ
ครับผมกำลังไป
น็อกสองครับ ไม่รู้มันไล่ยิงกันมาหรือยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ยผมได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะมันไม่มีอะไรกันอยู่ชนเรา The airdrop is coming. ทำไมรู้สึกเหมือนเราได้ยินเสียงสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไงไม่รู้อะ เอ้ในกล่องมีนี้ปะใน airdrop มีไออะไรนะไอล็อกเป้าปะ
มีนะเห็นอยู่
นี่นะเดี๋ยวไปเอา ถ้าเกิดมาถูกทางนะ
นี่ไง airdrop กำลังลงอีกลูกด้วยซ้ำนะ
กำลังวิ่งลงไปเอาอยู่
The last revived flight will arrive in 1 minute.
รู้สึกจะกระจี้คอจังเลยนะเนี่ย
มาพี่มันจะ ได้สตาร์ทพี่เขาแล้วแป๊บนึง <laughs> รอกัน
เราจะต้องสบตาพี่เขาให้ได้เลย
เฮ้ย
ผมเองผมเองผมเองใจเย็น
พามาตกใจหมด
<laughs>
<laughs> นึกว่าโดนซะแล้ว
ปาระเบิดควันขู่ก่อนอะไรเงี้ย
เราระแวงระแวงไปเรื่อยอะ
อยู่ดีลูกดำๆมาคิดว่าน้อยหนา พี่เขาไม่มาเลยอ่ะ
แคมป์หรือเปล่าถ่ายแคมป์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ ไอพี่ให้ผมรอให้ผมเปิดพลังแล้วพี่แบบอะไรเห็นขีดเขียวบนฟ้า ยิงอะไร เจอ
นี่ไงขับรถมา
เฮ้ย
เฮ้ยมีมาแล้ว
อะไรเห็นอะไรแล้วล่ะ สวัสดีครับพี่ผมเอาของฝากมาให้ น็อกแล้วพี่
<laughs>
<laughs> น็อกแล้ว <laughs> น็อกแล้วพี่
มีคนปาสเกลอ่ะเพื่อนหรือเปล่าใช่ไหมอยู่นู่นอ่ะ
ซ้อมให้หน่อย ไม่นะ หรือใช่วะ
ผมเองครับผมเองผมเองผมยิงเอง
ฝั่งนั้นอ่ะอ๋อเพื่อนปาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีพอตรงนี้แปลกๆนะระวังด้วย
Down to the last
นู่นนู่น
เฮ้ย
five teams.
เฮ้ยสลิงมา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 
94 9 94 94 94 94 94อุ้ยสักอุ้ย มองแต่94อยู่ไม่ได้มองสลิงโทษ
อุ้ยอุ้ย มัน JK
ลูกปืนทางชายเด็ก
มัน JK
โดนช็อตกัน
Airdrop incoming.
ทีเดียว
อะไรนะผมปีนแล้วรอบหนึ่งอะ
อุ้ยโดน JK เกินไป นี่แหละสะ
เห็นเลยผมปีนแล้วพี่ผมปีนตอนยิงรถเมื่อกี้